อ่ะโอเคสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับวินเนอร์ WB 36 Garage นะครับ วันนี้ก็ มาซื้อรถอีกหนึ่งคันครับที่สมุทรปราการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนัทด้วยที่แนะนำลูกค้ามานะครับ ก็เดี๋ยวพบกับลูกค้าเลยครับที่ขายตัดสินใจขายรถคันนี้ให้เรานะครับโอเคครับคุณพ่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
อ่าฮะคุณพ่อชื่อคุณวิรัตนะครับ แล้วก็ขายเจ้าคันข้างๆเนี่ยครับพ่อเดี๋ยวเดินไปที่รถกันด้วยกันครับเป็น GLA 200ถูกไหมครับคุณพ่อรักไหมครับคันนี้เข้ามาใกล้หน่อย มาแล้วครับคันนี้ผมถามนิดนึงครับคันนี้ซื้อมายังไงครับ ซื้อที่ไหนก่อน
ออกไปซื้อที่ศูนย์เบนซ์ราชครู
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เข้าศูนย์ราชครูตลอด
อืมแล้วก็คือซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงเลย
ใช่ตั้งแต่ป้ายแดง
โอเคครับ แล้วทีนี้ก็คือเห็นคุณพ่อบอกเข้าศูนย์ตลอดเลย นะครับ ก็มีแค่ครั้งสุดท้ายที่ว่าเข้าอู่ใกล้ๆบ้านแค่นั้นเองแต่ประวัติศูนย์เนี่ยครบมาตลอด
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ แล้วก็อุบัติเหตุหนักมีไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่โดน
มีเล็กน้อยใช่ไหมพ่อเห็นบอก
มีโดนเบียดตรงบังโคลน หน้าขวา
หน้าขวา นิดเดียว
นิดเดียว
ครับ คุณลองคิดดูนะครับรถ
แล้วก็ทำสี
GLA 200 นะครับ ไม่แน่ใจออกจากศูนย์เนี่ยออกปี 17 ป่ะก็ออกมกรากุมภาป่ะ หรือออกธันวา
ใช่ใช่เฮ้ยออกตุลาสิ
วันพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
เออวันรู้สึกจะครบ
อ๋อออกตุลาโอเคครับ
ตุลาวันที่ในหลวงสวรรคตใช่
โอเคครับ โอเค ก็คือออกเป็นปี 2016 นะครับ GLA 200 นะครับ
ไม่ได้ 16สิเราออก17ปีที่สวรรคต
ปี 17 เลยครับพ่อ
ใช่สวรรคต
โอเคครับ เยี่ยมเลยครับ ออก 17 นะครับ แล้วก็ ไมล์น้อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูสภาพเพราะว่าคำถามสุดท้ายแล้ว จอดในที่ร่มตลอดไหมครับปกตินะครับ
ตลอด <chuckles> ตลอด
คืออย่างงี้ต้องบอกอย่างงี้ผมตรวจค่าสีทุกอย่างแล้วค่าสีสวยมากๆนะครับ แล้วสีดำเนี่ยปกติที่เจอนะ ถ้าเป็นสีเดิมโรงงานเนี่ย พอเราวัดค่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือรอยขนแมวจะเยอะ คันนี้แทบไม่มีเลย แสดงว่าใช้ถนอมมาก จอดอยู่ในตามเขาเรียกจอดตามที่อะไม่ได้จอดแบบไม่ได้ไปจอดหลาย ๆ ที่อะครับ เช่นไปทำงานก็จอดแค่นั้นแล้วก็กลับบ้าน คือจอดแค่ตรงนั้นจริง ๆ เรารู้สึกได้เพราะเราวัดค่าสีทั้งคัน ครับ แล้วก็น็อตเดิมไม่มีการขยับเลย นะครับก็คำสุดท้ายอีกคำถามเดียวครับ ฝากส่งต่อรถคันนี้ให้กับลูกค้ารายต่อไปเลยครับว่าคุณพ่อคิดว่า รถคันนี้คุ้มไหมหรือยังไง ถ้าซื้อไปกับสภาพแบบนี้
ก็ คุ้มคุ้มเพราะว่าเดินทางไกลใช้ได้เลย
อือฮึที่สำคัญไมล์แค่60,000 นิดๆเองนะครับรถออกมาปี
ปลอดภัย 60,000กว่า 60,000
17 นะครับปัจจุบันแค่60,000กว่าในตลาดหาน้อยมากๆครับแล้วก็ยางใหม่4เส้นด้วย นะครับอ่ะโอเคครับยังไงคุณพ่อมีขอขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูรถต่อคร่าวๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้านิดนึงอ่ะตามที่มาเลยอ่ะดูกระโปรงหน้ากันนิดนึงครับ อ่ะอยากให้ดูนิดนึงครับเพื่อความชัดเจนว่ารถเนี่ย ไม่ได้พูดโม้อย่างเดียวนะครับ ว่าเฮ้ยรถสวยสวยนี่ ครับรถสวยอย่างที่ทางเราบอกครับรถสวยมันต้องดูง่าย รถสวยไฟแนนซ์รถสวยดูง่ายใช่ไหมทางเราบอกนี่ ครับน็อตก็น็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับ นะครับน็อตเดิม นะครับ สติกเกอร์เนี่ยตรงปีนะครับ สติกเกอร์เดิมตรงปี นะครับ ด้านขวานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็น็อตเดิมไม่มีการขยับนะครับ แล้วก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดชึ่งนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ดูภายในนิดครับ ผมบอกเลยนะ รถสวยไม่สวยเนี่ย คุณลองจินตนาการตามผมนะ รถสีครีมเนี่ย ลูกค้าเรียวๆเลยนะ ลูกค้าดูแลได้ขนาดเนี้ย อ่ะ และที่สำคัญดูไมล์ 61,652 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บงานนะครับ แอร์ไม่เย็นเดี๋ยวเราไปเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวทำให้มันเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็น่าจะมาสัก2สัปดาห์ เดี๋ยวตั้งขายกันนะครับ ยังไงกดติดตามไปนิดนึงครับ กับ WB 36 Garage ครับ รถสวยเข้าใหม่ รถดีเท่านั้นที่เราเข้าเต็นท์นะครับ บ๊ายบายครับ